เหนื่อยที่เราเป็นโรคหัวใจเนี่ยเหนื่อยเหนื่อยแล้วก็การเวียนหัวอาเจียนนี่ก็ไม่มีทานแล้วมีแต่ผลประโยชน์เข้ามาในตัวเอง เพราะว่าถ้าทานยาหมอเนี่ยเดี๋ยวก็ เหนื่อยเดี๋ยวก็ผมร่วงเดี๋ยวก็เวียนหัวแล้วก็ง่วงนอน เราก็ไม่ได้ ขายของเลยไปสลึมสลือเหมือนคนเมาอะไรเงี้ยคือไม่ได้แบบทำงานไม่เต็มที่ แต่เซเนตินได้ทานแล้วก็แบบกระชุ่มกระชวย สดชื่น ตื่นเช้ามาก็ไม่เพลีย